สวัสดีค่ะ Nana and garden นะคะ วันนี้จะพาไปปลูกผักชีค่ะ การปลูกแบบนี้ง่ายมากเลยนะคะ และก็ทำให้เราประหยัด เราไม่ต้องเที่ยวไปซื้อผักชีที่ตลาด เพราะว่ามันจะอยู่กับเราได้อย่างยาวนานเลยค่ะ เพียงแต่เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ มาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเตรียมภาชนะที่เราต้องการปลูกก่อนนะคะ หรือจะใช้ยางเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็นำมาตัดดังคลิปก่อนๆที่เรานำมาให้ดูนะคะ หรือจะใช้ภาชนะที่เป็นโฟมเก่าๆก็ได้นะคะ โดยเราจะนำส่วนผสมสามอย่างนะคะ หนึ่งดิน สองแกลบเก่านะคะ สามขี้วัวนะคะ นำมาผสมกัน แล้วเมล็ดนะคะ เราก็จะนำมาแช่ไว้ ก็คือทำมาห่อผ้าไว้นะคะ แล้วก็แช่น้ำหนึ่งคืน หลังจากนั้นก็นำมาหมักไว้ประมาณสอง หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะได้รากยาวๆแบบนี้นะคะ รากยาวแบบนี้ทำให้มั่นใจว่าเขางอกแน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำมาหว่านลงในดินที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ หว่านก็ไม่ควรที่จะให้มันกองกันเกินไปนะคะ ทำง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หาฟางมากลบเพื่อให้มันมีความชื้นนะคะอีกภาชนะหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็นำดินมาใส่ส่วนผสมที่เราจะต้องการปรุงดินนะคะ นำมาใส่แล้วก็หว่านเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้เราไม่ใช่แค่ปลูกแค่ผักชีอย่างเดียวนะคะ เรามีเอาหอมแดงมา มาปลูกด้วยนะคะ หอมแดงที่เหลือจากการทำกับข้าวนะคะ เพราะว่ามันมีรากงอกออกมาแล้วอะค่ะ ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนะคะ จากนั้นก็นำฟางมากลบเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ ต้นหอมผสมกับ ต้นผักชีนะคะ ต้นผักชี ตรงนี้เราจะเห็นว่าเหลือแค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่า ได้ถอนต้นอื่นๆ ที่จริงมันก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ เราก็ถอน เอาไปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็เหลือทิ้งไว้ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเหลือทิ้งไว้หนึ่งต้น เพื่อที่จะได้ นำมาเก็บ ไปกินได้ตลอดนะคะ อันนี้ ผ่านมาได้หลายเดือนแล้วนะคะ จะไม่ถอนทีเดียวนะคะ เวลาจะนำไปทำกับข้าวก็เด็ดค่อยๆเด็ดใบไป แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แล้วก็ทำให้เราทำให้เรานะคะไม่ต้องไปจ่ายตลาดเพื่อที่จะซื้อ ต้นผักชีตรงนี้มานะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ